มีแฟนฝรั่งหลายๆคนคงจะคิดว่า ต้องรวยแน่เลย ต้องมีตังค์แน่เลยอะไรอย่างนี้นะคะ เมียฝรั่งเมมโมรี่สวัสดีค่ะ ตอนนี้กุ้งก็ ขับรถว่าจะพาลูกไปซื้อเสื้อผ้าสำหรับหน้าหนาว ตอนนี้กำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะ เห็นดอกไม้สวยๆ ก็เลยแวะมาทำคลิปนิดนึงค่ะ
ค่ะ ดอกไม้ที่เห็นนี้เขาปลูกไว้ข้างทางนะคะ คือสามารถเก็บเองได้ เขาปลูกไว้ให้คนมาเก็บเองนะคะ มีดอกทานตะวันด้วยค่ะ ใหญ่กว่าฝ่ามือหน่อย ส่วนดอกไม้ชนิดนี้คล้ายๆกับดอกรักเล่นะคะ ดอกรักเล่บ้านเราเนาะ เนี่ยค่ะ จะเป็นกลีบซ้อนๆกันแบบนี้นะคะ
นี่คือ ป้ายเขาเขียนบอกนะคะว่าสามารถที่จะตัดดอกไม้เองได้แล้วก็ เนี่ยค่ะ ราคาเลยนะคะ ดอกไม้แต่ละชนิดราคาเท่าไหร่นี่เนาะ นี่มีมีด ให้พร้อมด้วยนะคะ แล้วก็เอาตังใส่ในนี้เลยค่ะ เนี่ยมันจะมีช่องเล็กๆตรงนี้เนาะค่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้กุ้งจะมาพูดถึง คนที่ มีแฟนฝรั่งหลายๆคนคงจะคิดว่า ต้องรวยแน่เลย ต้องมีตังค์แน่เลยอะไรอย่างนี้นะคะ
การที่
คุณเห็นฝรั่งมาเที่ยวที่เมืองไทยแล้วเขาใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยบางทีเขาอาจจะเก็บเงินทั้งปีเลยนะคะ เพื่อที่จะได้มาเที่ยวเมืองไทยเราเนาะ การที่เขามาเที่ยวแต่ละทีมาพักผ่อนแต่ละทีแน่นอนค่ะ เขาก็ อาจจะ ไม่ได้คิดอะไรมากในการใช้เงินตรงนั้น เขาก็เลยอยากจะซื้ออะไร อยากจะกินอะไร อยากจะทำอะไร เขาก็ทำเต็มที่นะคะ แล้วก็บริษัทของที่เมืองนอกเนี่ย สวัสดิการเขาก็จะให้ลาพักร้อนตั้งแต่1เดือนขึ้นไปนะคะ ก็แล้วแต่ตำแหน่งหน้าที่นะเนาะว่า ตำแหน่งของเขาเนี่ยใหญ่แค่ไหน ถ้าเกิดว่าทำงานดีหรือตำแหน่งดีอะไรเงี้ยก็จะได้วันลาพักร้อนมากกว่า1เดือนนะคะ มันขึ้นกับหลายปัจจัยนะก็ว่าขึ้นกับ ว่าเขาทำงานนานแค่ไหนด้วยนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้น รู้สึกว่า1ปีแรกนี่จะ28วันนะคะ เท่าที่กุ้งเคยไปสมัครเนาะกุ้งไม่รู้ว่าแต่ละที่แต่ละบริษัทเหมือนกันไหม แต่ว่า เพื่อนกุ้งเล่าให้ฟังว่าบริษัทเก่าของเขาเนี่ย ตอนที่เขาไป ทำงานนะคะ เป็นพนักงานทำความสะอาดเนาะเขาก็บอกว่าที่บริษัทนั้นเนี่ยดีมากเลยนะ ก็คือ ให้วันลาพักร้อน1เดือน คือลาพักร้อนเนี่ย ก็ได้เงินปกตินะคะ แล้วก็ได้ เงินสำหรับไปเที่ยวด้วย วันละ 13 ยูโรนะคะ ต่อวัน ก็คูณ 28 วันไปว่าได้เท่าไหร่เนาะ นั่นแหละค่ะ ก็ สวัสดิการแต่ละบริษัทไม่เหมือนกันนะคะ คนไทยบางคนอาจจะคิดว่าฝรั่งเขามีตังค์อย่างน้อยๆก็มีตังค์กว่าคนไทยแหละ อะไรประมาณนี้เนาะ ถึงแม้เขาจะจน คือกุ้งจะบอกว่าบางทีคนไทยบางคนมีตังค์มากกว่าฝรั่งบางคนอีกนะคะ แล้วที่ ประเทศนอกเนี่ยก็จะมี พวกขอทานเหมือนกับบ้านเราเลยนะ แปลกนะว่าบ้านเขาเนี่ย รัฐบาลช่วย แต่ว่า ทำไมถึงมีขอทานกุ้งก็ไม่รู้นะ ตามสี่แยกก็มีนะ แต่มันก็ไม่ได้มีเยอะเหมือนบ้านเราเนาะ กุ้งก็ไม่รู้ว่าทำไม รัฐบาลให้ไม่พอใช้หรืออะไรยังไงทำไม ถึงมีนะคะ ตามเมืองใหญ่ๆ หรือตามในเมืองนะคะ เนาะ ค่ะ ก็วันนี้ก็มาพูดแค่นี้แหละ ก็แค่จะเอาประเด็นนี้มาเล่าให้ฟัง ไม่อยากให้คิดว่าคนไทย ไม่อยากให้คิดว่าฝรั่งหลายๆคนเขารวยนะคะ ค่ะ ก็หยิบยกประเด็นนี้มาพูดมาเล่าให้ฟัง เพราะว่า ยังมีคนไทยหลายๆคนนะคะ คิดว่า ผู้หญิงไทยที่ได้แฟนฝรั่ง ต้องรวยทุกคน ต้องมีตังค์ทุกคนเนาะ คือไม่อยากให้คิดแบบนั้นนะคะ เขามาทำงานเขาก็ มาแบบ ปากกัดตีนถีบเหมือนกับเรานั่นแหละค่ะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆคนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ